ไปต่อนะฮะยังอยู่ที่เรื่องน้ำท่วมอีกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับช่องวัน 31 ของเราแล้วก็ผู้บริหารบริษัท GMM Grammy และบริษัทในเครือมอบเงินที่จะรับบริจาครวม 300,000 บาทร่วมสมทบในโครงการประชารัฐร่วมใจใต้ร่มพระบารมีของสำนักนายกรัฐมนตรีนำไปช่วยบรรเทาแล้วก็ฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ภายใต้โครงการวันสร้างสุขเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยช่องวัน 31 นั้นทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำสิ่งของยังชีพแล้วก็เงินบริจาคไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ภาคอีสาน ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมเป็นต้นมาโดยมีประชาชนนั้นร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินผ่านบัญชีธนาคารอย่างต่อเนื่อง ช่องวัน 31 ร่วมกับบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือนำโดยดร.อั๋นภูวนาถคุณพรินทร์แคนอาติรุธกิติพัฒนะผู้ประกาศข่าวจากทางข่าวช่องวันของเราเนี่ยนะฮะเป็นตัวแทนผู้บริหารช่องวัน 31 ศิลปินดารานักแสดงอันนี้ที่ลูกว่านะนำเงินบริจาคจำนวน 300,000 บาทไปมอบให้กับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณออมสินชีวพฤกษ์เพื่อร่วมสมทบในโครงการประชารัฐร่วมใจใต้ร่มพระบารมีจัดโดยสำนักนายกรัฐมนตรีที่รับโทรศัพท์กันเมื่อศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะฮะ นำเงินทั้งหมดของบริจาคทั้งหมดไปช่วยบรรเทาแล้วก็ฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยในหลายพื้นที่ครับ
ครับก็จริงๆแล้วก็มาในนามของ GMM Grammy ทั้งหมดนะครับทั้งช่องวันเองแล้วก็ทั้ง GMM 25 GMM Media ทั้งหมดเลยด้วยนะครับก็มารวมกันตรงนี้ก็เป็นตัวแทนศิลปิน นักร้องผู้บริหารต่างๆของทางตึกนะครับก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราอาจจะได้เห็นกันก็คือเขาบอกว่าขอเป็นเงินสดเนื่องจากว่ามันจะสามารถบริหารจัดการได้ครั้งนี้เราก็มาร่วมกันนะครับก็บริจาครวมกันเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ 300,000 บาทด้วยกัน
เพิ่มเติมของทางช่องวันเรามีจัดโครงการวันสร้างสุขซึ่งก็รับบริจาคเงินจากคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะช่วยพื้นที่น้ำท่วมตอนนี้ก็มีมาเยอะมากครับแล้วก็แบ่งมาส่วนหนึ่งประมาณ 100,000 บาทเพื่อที่จะนำมามอบร่วมกับโครงการนี้และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการลงพื้นที่ในสัปดาห์หน้าจะไปที่จังหวัดนครพนมเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่แต่ละคนบริจาคเข้ามาในบัญชีนี้เราก็จะนำไปช่วยเหลือซื้อของอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยของทุกท่านเนี่ยถึงมือผู้ประสบภัยแน่นอนครับ
ธารน้ำใจของคนไทยยังคงหลั่งไหลร่วมบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคที่ช่องวัน 31 อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนายอุเทนจรัสชัยมงคล ส่งมอบของบริจาคไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร 200 ถุงอาหารแห้งน้ำดื่มแล้วก็เครื่องยังชีพต่างๆจำนวนมากซึ่งทางช่องวัน 31 เตรียมลงพื้นที่นำสิ่งของเหล่านี้ไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ภาคอีสานนะฮะแล้วหากคุณผู้ชมท่านใดก็ตามชมตื่นแต่เช้าอยู่ตอนนี้ต้องการจะบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคส่งมาได้เลยฮะฝ่ายข่าวชั้น 15 อาคาร GMM Grammy Place หรือถ้าเป็นเงินก็ที่บัญชีวันสร้างสุขเพื่อช่วยผู้ประสบภัยเลขที่บัญชีครับ 925-014- 5555 ธนาคารกรุงเทพสาขาถนนอโศกมนตรี นี่นะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไว้เลย หรือว่าจดไว้ก็ได้ 925-014-5555 นะครับ
เนี่ยวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยนะในกรุ๊ปไลน์ของทีมข่าวช่องวันเนี่ย
ครับ
ผมก็เห็นผู้สื่อข่าวหรือว่านักข่าวของเราที่ประจำอยู่ที่ออฟฟิศในวันหยุดเนี่ยก็บอกโอ้โหมีคุณผู้ชมเนี่ยร่วมมาสมทบกันอยู่ตลอดเนืองแน่นตลอด้เลย
ครับ โอ อ้าวขอบพระคุณมากนะฮะขอบคุณครับ
ครับ ใช่ครับนะฮะถึงแม้บางคนก็ไม่ต้องออกชื่อไม่ต้องออกอะไรก็บอกว่าอยากจะร่วมสมทบเงินสมทบสิ่งของ
ใช่ ได้เลย ได้เลยทุกรูปแบบนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะทยอยส่งทั้งหมดทั้งปวงนะ ไม่ให้เหลือที่ตึกเลยเนี่ย
ครับ
ไม่ให้เหลือที่ GMM เลยนะครับ เอาไปที่นั่นหมดนะฮะ
ใช่ครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ